แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับไก่ในช่องกุ๊กไก่ channel อีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะ ไก่จะพามาทำผัดผักรวมมิตรค่ะ ซึ่งส่วนผสมของเราวันนี้นะคะ ก็จะมีกุ้งค่ะ มีหมูสามชั้น ถั่วลันเตา แครอท มะเขือเทศ กระเทียมสับค่ะ แล้วก็จะปรุงรสด้วยน้ำปลานะคะ ซอสหอยนางรม น้ำตาลทราย แล้วก็ผงนัวค่ะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะ การผัดผักรวมมิตรนะคะ เราก็ใส่น้ำมันลงไปค่ะ นิดหน่อยนะคะ ตามด้วยกระเทียมสับนะคะ ผัดให้กระเทียมหอมสักนิดนึงค่ะ ตอนนี้ก็ใส่หมูลงไปเลยค่ะ ผัดให้หมูสุกดีเลยนะคะ พอหมูเริ่มสุกดีนะคะ เราก็ใส่กุ้งลงไปเลยค่ะ ผักนะคะ ใส่ลงไปเลย พอผักเริ่มสลดลงนิดนึงนะคะ เราก็ปรุงรสด้วยน้ำปลาค่ะ น้ำตาลทราย ผงนัวนะคะ แล้วก็ซอสหอยนางรมค่ะ ผัดให้เข้ากันค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวไปตักใส่จานกันค่ะ ค่ะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ผัดผักรวมมิตรของเรานะคะ ก็หน้าตาน่าทานเลยนะคะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆให้ไก่ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ